ภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ของท่านอ้น คอยดูแลท่านอ่องตลอดที่อยู่ไทย แห่ชมดูแลน้องชายไม่ห่าง จากกรณีท่านอ้นและท่านอ่องกลับไทยในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งชาวไทยหลายๆคนก็ต่างให้ความสนใจกับทั้งสองท่าน และยินดีต้อนรับกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอย่างอบอุ่น ซึ่งทั้งสองท่านพักอยู่ในประเทศไทยมาระยะหนึ่ง และได้เดินทางมาเยี่ยมประชาชนในที่ต่างๆ ล่าสุดวาสนานานนวม นักข่าวชื่อดังได้โพสต์ภาพ เบื้องหลังพี่ชายคอยดูแลน้องชายตลอด โดยวาสนานานนวม ได้โพสต์คลิปรวมภาพเบื้องหลังท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ ผู้เป็นพี่ชาย คอยดูแลท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ตลอด ถ่ายรูปให้และคอยตักอาหารให้กับน้อง โพสต์ข้อความบรรยาย คลิปว่าภายหลังภาพพี่กับน้อง ท่านอ้นถ่ายให้ท่านอ่องกับเสด็จทวดที่โรงพยาบาลศิริราช และคอยตักอาหารให้ท่านอ่อง ดี เอ็น เอ ความเป็นพี่ของท่านอ้น วัชรเรศ ที่คอยดูแลท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรน้องชายมาตลอด ท่านอ้น ท่านอ่อง และท่านอ้น และท่านอ่องได้เผย ถึงความยินดีที่ได้กลับมาประเทศไทย อีกครั้งในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี และทั้งสองท่านมีความตั้งใจ อยากกลับมาอีก ท่านอ่องนั้นมีความสนใจ อยากกลับมาเป็นเลคเจอร์ช่วยสอนวิชาการแพทย์ หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญให้กับทางโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นก็ช่วยหนุนเต็มที่ ทั้งสองท่านเผยว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมายังบ้านเกิด และท่านอ่องเองก็ตั้งใจอย่างมาก ที่จะมากราบพระราชบิดาผู้เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วย ต่อมาท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ได้เปิดเผยความรู้สึกกับสื่อมวลชน โดยมีท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรยืนอยู่ข้างๆ กล่าวว่าขอบคุณมากครับที่มาส่ง อาทิตย์นี้ค่อนข้างยุ่งเหยิงหน่อย เราก็มาแค่ไม่กี่วัน ผมมาเจ็ดวัน แปดวัน น้องก็มา สามสี่ วัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างเร็ว มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำ อยากดูที่เมืองไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องการอยากจะเติมให้เต็ม แต่เวลาก็น้อยเกินไป ตั้งแต่มาประเทศไทยคราวนี้ ก็ได้รับความอบอุ่นจากทุกคนที่เราพบเจอ ก็ได้เจอกับคนไทยที่หลากหลายวิถีชีวิต ได้คุยกับเขาค่อนข้างใกล้ชิด และได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้ หลังจากที่แยกจากกันมานาน ก็ได้เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่ง อะไรที่เป็นช่องโหว่ในรูหัวใจก็เติมเข้าไปให้เต็ม เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก ทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยในวันนี้ ประเทศไทยของ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ที่เป็นที่ที่ต่างกัน อะไรที่อยู่ในความสนใจ ความทรงจำ ผมอยู่ในตอนเด็กๆ ก็อาจจะไม่อยู่แล้ว มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไป ผมหวังว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง ชาวไทยมีแต่ความหวัง ความรักและเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทย เพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน ซึ่งมีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ให้อโหสิกัน หันเข้ามาหากัน ท่านอ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และน้ำตารื้นว่าผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ต้องจากไปอีกแล้ว แต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆ ครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่ง หวังว่าไม่อีกนาน ขอช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย รักษาประเทศไทยไว้ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนความยุติธรรม ความเสมอภาค รักกัน สามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้ หลังจากเปิดเผยความรู้สึกแก่สื่อมวลชนแล้ว ท่านอ้นวัชรเรศ วิวัชรวงศ์ และท่านออง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ เดินทางไปที่เคาน์เตอร์ สายการบิน แอมิเรตส์ เพื่อทำการเช็คอินตั๋วเครื่องบิน เมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเดินเข้าไปในเกต ทั้งนี้คณะสื่อมวลชนและประชาชนที่ทราบข่าวและมาส่ง อวยพรให้ท่านอ้นและท่านออง เดินทางปลอดภัยและกลับมาใหม่นะคะ โดยท่านอ้นโบกมืออำลาทุกคน